สวัสดีครับ วันนี้ก็
เอาหมานกันวะ
ช่องกินเที่ยวสไตล์หมีน้อยนะครับ ครับ วันนี้พาทีมงานมาเอาหน่อไม้ฮวกนะครับ
แต่คือเขามาคราวเดียวเลยครับ เขามาแป๊บนึงครับ นี่มาแล้วครับผม
ดูครับ นี่ฮะหน่อ เห็นไหมครับหน่อ ดูฮะ โอ้ย หน่อนะ สวยงาม ไม่ฮะ นี่ครับ สองหน่อเลยครับเนี่ย ตัดปลายหน่อย อันนี้ก็เป็นการมาหาหน่อไม้ฮวก รอบที่ 3 นะครับ เป็น EP 3 ของเรานะครับ EP แรก EP 2 ก็ยอดวิวก็ทะลุนะครับ ตามเป้าครับ
ใครที่ยังไม่ได้ดู EP แรก EP 2 เข้าไปดูได้ครับ
อันนี้ EP 3 เรานะครับ นี่ทีมงานแล้วครับ โอ้ หน่อขึ้นเที่ยวก็เอา ครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1 กับ 2 นะครับ ก็เข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับ นี่เป็น EP ที่ 3 นะครับ โอ้โห อันนี้เห็ดน้ำหมากนะครับเนี่ย สองดอกนะครับ หน่อนี่ก็กำลังออกนะครับเนี่ย เยอะแยะเลย หน่อเล็กๆ นะครับ โอ้ นี่ครับ ตายแล้ว มาหาหน่อ ตอนนี้เห็ดเต็มมือครับเนี่ย สามดอกสี่ดอกแล้วครับ
อยู่บนเขาครับ
อุ้ย ขาหัก
ผมก็ทำของผมปกติอะครับอาจารย์ ผมก็ทำของผมปกติอะครับ ก็อยู่ได้อยู่ครับ อยู่ได้อยู่ อยู่ได้ครับ
นี่อีกสองดอก เดี๋ยวหาวิธีไปเอากันครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ อื้อหือ โอ้โห โอ้ เก็บไปเก็บมาก็หลายเติบเลยครับนี่
ครับ ครับผม ได้ครับ
เราวางเห็ดไว้นี่ก่อนนะครับ เรามาเอา นี่หน่อไม้ โอ้ เห็นไหมครับ ถ้าคนไม่โลภจะไม่เหนื่อยครับ พอดีเกิดเป็นคนโลภหน่อยครับ เอาทั้งเห็ด เอาทั้งหน่อไม้นะครับ เหนื่อยหน่อยฮะ นี่ โอ้โห สุดยอดครับเนี่ย นี่หน่อนะครับ นี่ครับ หน่อที่สองครับ เกิดเป็นคนโลภนี่สุดยอดครับ <laughs> เดินอ้อมก่อ นะครับ นี่ครับ ได้ทั้งเห็ดทั้งหน่อนะครับเนี่ย ไปเดินหาเห็ดต่อครับ หน่อแล้วเอาใส่ถุงก่อน เราไม่ต้องรีบครับ เราค่อยๆ ไปครับ หน่อเราก็ได้ประมาณนี้แล้วครับ นะครับ เราไปเดินหากันต่อครับ อันนี้ก็เป็นจีเห็ดกอแดงนะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โห ดอกเหลืองใหญ่ ดูฮะ ดอกใหญ่ๆ เลยครับเนี่ย แกงนะครับ นี่เห็ดกอแดงอีกครับ มันเริ่มเหี่ยวแล้วครับ ไม่มีใครมาเก็บนะฮะ อันนี้มันก็จะโดนพวกทากพวกหอยกินนะครับ เนี่ย เอาไปแกงอร่อยครับเนี่ย เห็ดนี้ เมื่อกี้เราเดินผ่านได้ไงครับเนี่ย เมื่อกี้มองไม่เห็นครับ
นี่ก็เดินมาเจอช่องกินเที่ยวสไตล์หมีน้อย
นี่ดอกนี้
ตอนแรกตั้งใจจะมาเก็บเห็ด เฮ้ย จะมาเก็บหน่อไม้ดูครับ ดูเขาทำ เขาเปลี่ยนใจจากการเก็บหน่อไม้ครับ มาเก็บเห็ดดูครับ ดู
สวัสดีครับผม นี่ครับเห็ดครับ
นี่ครับ ถ้าใครจะดูคลิปเก็บเห็ดนี้ไปดูอีกช่องได้นะครับ ช่องไอ้กินเที่ยวสไตล์หมีน้อยครับ
ตอนนี้ทิ้งไอ้กระสอบหน่อไม้ไว้ตรงนู้นนะครับ
ทิ้งกระสอบหน่อไม้เลยครับ แต่ส่วนผมก็จุดมุ่งหมายผมก็จะเอาหน่อไปให้แม่ทำหมกให้ได้ครับวันนี้ สักถุงปุ๋ย
เห็ดกอแดงนี้จะชอบออกในกอไผ่นะครับ โอ้โห ดูหอยกินนะครับ เนี่ยครับ เรากินได้สบายครับ เพราะมีหอยมีทากกินอยู่นะครับ ถ้าเห็ดพิษนี่หอยทากจะไม่กินเลยครับ ดอกจะสวยครับ เห็ดพิษ อันนี้แสดงว่าไม่มีพิษนะครับ ตอนนี้เหมือนหายใจแบบเหนื่อยๆ <laughs> นะครับ เดี๋ยวลองวางเห็ดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ระวังเห็ดไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับไปเอากระสอบหน่อไม้ครับ ครับ เราก็เข้ามาป่าหน่อไม้ เข้ามาลึกมาอีกหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ มาก็เราก็เจอเลยครับ ครับ นี่ ก็เข้ามาถึงนี่นะครับ มันก็จะมีทางเดินครับ เห็นไหมครับ เป็นทางเดินเลาะเขาไปนะครับ สองฝั่งทางเดินก็จะเป็นป่าหน่อไม้ครับ เราก็เดินหาได้สบายครับ เนี่ยฮะ ครับ เราก็เดินตามทางนี้แหละครับเนี่ย ผาออกเราก็เดินตามทางนี้ออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็หาสองข้างทางพอครับ ไม่ต้องไปไกลครับ ถ้าไปไกลเดี๋ยวเราไปตามหากันอีกครับ ลำบาก เนี่ยครับ ทางเดินเนี่ย หาเฉพาะสองข้างฝั่งนี้ก็พอครับเนี่ย หน่อครับ โอ้ย หน่อขึ้นเหี่ยวเยอะมากเลยครับเนี่ย ถ้าเอาไปเยอะเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเยอะแยะนะครับ เก็บเผาครับ ดูนะฮะ โอ้โห ดูหน่อนี้ครับ สวยครับ เดี๋ยวตัดแป๊บ นี่ครับ สวย กำลังขาวเลยครับเนี่ย โอ้ ถ้าเอาหน่อขึ้นเหี่ยวนี่เพียบเลยครับเนี่ย โอ้โห เก็บทุกกอเลยครับ เนี่ยครับ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ เนี่ยดูครับ หน่อก็เยอะนะครับ เห็ดก็เยอะ ใครอยากมาก็ทักข้อความมาเลยครับเนี่ย ดูนี่ฮะ เห็ดกอแดงนะครับ เน่าแล้วครับเนี่ย ดูหน่อนางดินนะครับ ดูครับ โอ้โห ใหญ่นะครับเนี่ย นี่ครับ อีกหน่อหนึ่ง เนี่ย โอ้ มีนี่อีกสองหน่อครับ เยอะจริงๆ ครับ ดูครับ สามหน่อ สามหน่อนี่พอๆ กับแขนผมเลยนะครับเนี่ย หน่อเยอะแยะเลยครับ ดูฮะ อันนี้ก็ขึ้นเหี่ยวนะครับเนี่ย เหี่ยวสองหน่อ โอ้ นู่น ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราลงไปเอาตรงนู้นกันนะครับ นู่นนี่เยอะแยะเลยครับเนี่ย ดูครับ ไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ย แต่ละกอดูครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ สาม สี่นะครับ ห้า หก เจ็ดหน่อครับ อันนี้สองกอติดกันนะครับเนี่ย นะฮะ นี่ สองกอติดกันเจ็ดหน่อครับ เยอะสุดๆ ไปเลยครับเนี่ย เอาก่อนนะครับ นี่ครับ เห็ดเราก็ได้ประมาณนี้ครับวันนี้ ได้แกงนึงครับ เดี๋ยวให้แม่ถือไปครับ ตอนหาไม่เหนื่อยครับ มันเหนื่อยตอนแบกลงนะครับ นี่ครับหน่อไม้ เดี๋ยวเราจะแบกลงไปนะครับ เดินไม่ไกลครับเนี่ย เห็นถนนแล้วครับ
ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับ ได้กันคนละถุงๆ ครับ เดินทางกลับกันแล้ว หาชั่วโมง ประมาณชั่วโมงนึงครับ ประมาณชั่วโมงนึง
เห็นไหมครับ
เดินทางกลับกัน
เห็นรถไหมครับ รถวิ่งไปวิ่งมานะครับ หาหน่อครับ ดูว่า โอ้โห หน่อ เท่ากับแขนผมเลยนะครับเนี่ย นะครับ ใครอยากกินหน่อกินเห็ดนะครับ ทักมาได้เลยครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ อันนี้คลิปหน่อนี้ผมลงไปสามคลิปนะครับ ก็ยอดวิวก็ขึ้นดีอยู่ครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปหาหน่อไม้ฮวก EP 1 EP 2 ก็ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับ EP 3 นี้เราทำหน่อไม้ส้มครับ ถ้าคลิปนี้ยอดวิวดี เดี๋ยวก็จะไปทำ EP 4 ครับผม EP 4 นี่ทำอะไรดีครับเนี่ย <laughs> เอาเก็บหน่อไม้มาแกงนะครับ หรือ อันนี้ก็ขายดีนะครับเนี่ย หน่อไม้นะครับ ถ้าเป็นหน่อแบบยังไม่ได้แกะ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็กิโลละ 20 บาทนะครับเนี่ย โลนึงก็มีอยู่สามสี่หน่อ สี่หน่อครับ กิโลละ 20 บาท สี่หน่อนะครับ ถือว่า ราคาใช้ได้อยู่ครับ นี่นะครับ เราปอกหน่อไม้เสร็จเราก็จะมาฝานแบบนี้นะครับ ฝานเสร็จเราก็จะเอาน้ำแช่นะครับ ไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ พอพรุ่งนี้เราก็จะเอาเกลือนะครับ เกลือมาคลุก คลุกเสร็จเราก็จะใส่ขวดนะครับ เดี๋ยวก็จะรอดูขั้นตอนต่อไปครับผม อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เราแช่น้ำไว้เมื่อคืนนะครับ เนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราก็จะเอาเกลือมาคลุกนะครับ แล้วก็ยัดใส่ขวดนะครับ แค่นี้ก็เป็นหน่อไม้ส้มแล้วครับผม หน่อไม้ดองนะครับ นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดซับสไครบ์นะครับผม